นาัสการครับผมพระอาจารย์ครับเจริญท่อนครับเจริญท่อนเออพีคนมิฉกเนาะครับผมเป็นยังไงเนาะขึ้นมาคำเนาะไปไล่มองครับมือนี้ไปไล่มองเนาะครับผมกับพอดีมีมาหลบที่แล้วนะครับมีลายซื้อตกหล่นแนวจากนอยที่เป็นอ่าหัวเห็ดปลาปลามาแล้วกัมีที่มาใหม่อีกทางสามคนครับผมพระอาจารย์สาธุเนาะครับผมแล้วก็ ก็เลยเอามานำทรงให้เพื่อนให้มันแล้วก้อนมือเลกครับจากที่สิยถือลักมือก็เสีได้ลักแสนนี่ยใช่ไหมครับอาจารย์แสนท่านมาเพาได้กลาได้ขึ้นเป็นหลายๆเท่าแล้วเนาะครับผมท่านพัน์มึงเคยได้เป็นล้านคนแล้วเนาะครับใช่ถูกครับก็นี่นามสิทท่านเหรอครับพระอาจารย์เป็นยอดท่านแปด ไอพันเจ็ดร้อยบาทครับผมพระอาจารย์ผาปาเนาะโอ้ผาปาครับกับนุโมทนาสาธุนั่นเด้อครับผมสาธุสาธุมาให้สักจานหน่อยครับพอได้เห็นได้สั่งครับผมได้ซื้อหลังค่าเนาะหลังค่าครับหลังค่าเติมกันเนาะครับผมนะครับมีเพิ่นฝากไล่ซื้อมาเปิดดวงแล้วไหมครับอาจารย์ได้ได้เพิ่นฝากไล่ซื้อมาเปิดดวงนั่มแต่ว่ากะผมกับฤทธิ์มาให้กับพระอาจารย์ไปหลุดเนาะจัดครับกะเมื่ออื่นน่้หาซืได้ เปิดอยู่มั้งครับพอดีเราเปิดมืออื่นรับทรัพย์มืออื่นเลยเพื่นเปิดดวงก็ได้นะครับคุณชัดชราพรนะครับที่เพิ่นฝากบางทีเราเปิดดวงเนาะคุณชัดชราพรจันติลาพันธ์คุณขันชัยติยธนกูลคุณพุทธการติยธนากูลนะครับคุณชนาการขยันแท้เป็นแต่ขยันแทู้้นีแล้วก็คุณแม่สมพรนะครับคุณแม่สมพรออนสาฟานีฝากเปิดดวงให้เพื่อนมืออื่นครับผมอาจารย์ได้ได้ได้เปิดให้เพื่อนมืออื่นเนาะ ้าได้ก้อนเล็กออกแข้งดีได้ครับอาจารย์ยี่ได้เห็ดห้ยเต่าอยา่ตัวครับทน่านเล็กออกมามันกับชีเดพนกับชีเดรับโชกเนาะครับฝักฝากไปเนาะครับอาจารย์สาธุสาธุครับอ้าววันนี้มือนี่ผู้เพิ่นเดินทางมาหอดคำกับกระลังเปิดดวงได้มือนี่เมีนกระลังเปิดนะครับเมีนกระลังเปิดกระลังกระลังสวดเปิดดวงอยู่เพิ่นมาไกลนาะยี่ได้เห็ดหอยเต่ ถ้าปกติช่วงแรงๆไม่มีซีม้งแรแล้วอี่ครับซีมง้งแรกต่ำแล้วกต่ทีิดแล้วล่ะใบาสามกับพิดแล้วอันนี่พันมาแเต็นนมนครทมหลวงพี่หลวงเนี่ยนเพิ่นกากพักพรอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก้อนน้านี้เนาะจ้ะได้ไปเอื่นมา่ไหม่เอื่นมา่ไหมเ่เป็นมาไก่มาไก,มาไก่เนาะมะไก่อาอวันนี้ครับผมพระอาจารย์นุญาตทำทรงบุญเสร็จแล้ววันนี้กามาส่วนแนวทางตัวเล็กรับผมแนวทางตัวเล็กม <ๆ S 1> ีหางเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงปะครับที่ว่าชืฟังมากม,มาเพื่อน,นกันดี เมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่แม่นเพื่อนฝันบอกว่าเพื่อนมาบอกว่าครับซูนหาซูนหาไม่อีกเ่รครับซูนหาตัวเดียวโคโลเลยเอ้ยเดียวครับอาจารย์เลขนั่งริมโขงมีศูนย์ห้าเก้าแล้วสี่ห้อยข้างล่างจ้ะบานนี้มื่อคืนนี่มาบอกซูนหาซูนหาซื่อๆโอ้ศูนย์ห้าเอาเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ซูนหาไว้เนาะจ้ะ มานี้ในส่วนของเหลขกกลางตอนนั้นพระอาจารย์ไ้ไวมิมิสามแปดจ้ะสามแปดครับอันนี้มิมิเพิ่มไาอีกบอกครับคือจังไหนเมื่อวานเจ็ดหาเจ็ดหามิเจ็ดหามาเพิ่มเจ็ดหาเจ็ดหานี่เล็กมักไหมนะอ๋อเจ็ดห้านี่เป็นเลขชอบอ๋อแต่ว่าที่เป็นเลกนั่งอันนี้ไมใจะเล็กเพิ่นเนาะครับขอเล็กจาขอแต่ไม่เจ็ดหาอ๋ออันนี้มแตะเล็กเพิ่นไเนะครับเหลขเพิ่นไฮมาก นะครับแต่ว่าแต่สิเป็นพุ่มเป็นอย่างทั้งหลายูพญานาคพระจักเพราะว่าอยู่ริมโขงแต่ว่าเจษท่านี่เลขชอบพระจักรชอบเลยจ้ะแล้วก็มีเสียงกระซิบที่พระจันทร์อยู่ในหนามมันบอครับตอนนี้อยู่ในหนาคล้ายๆกับลงไปในหนามจ้ะอันนี้คือตอนที่นางอยู่เนาะเดี๋ยวสิว่าพระจันทร์ลงเหรินหนามย่างเด็กๆอีกเป็นระบอกว่าเก้าแปดเด้อไหเก้าแปดเด้อหกแปดเด้อหกแปดเด้อวางเสร็จ แสดงว่ามีหลายมีหลายปูนี่นี่ครับพระอาจารย์มากไม่กับจะกระนองไปกงวงหาคนกหบื่ว่ามีเนาะมีแต่เสียงมีแต่เสียงมีแต่เสียงเก่าตัวครับแต่ว่าศูนหาเก้าหอยซีคับสามแปดนี่คือเป็นอ่านั่งเห็นนั่งเห็นตัวนี้ครับแต่ว่าเสียงกระซิบนี่เก้าแปดเด้อหกแปดเด้อจ้านะครับแต่ว่าจักมียังดอกครับเก้าแปดกับหกแปดเพิ่นก็บอกมาจังสั่นเพิ่นมาจังสั่นเด้เพื่อนบอกอยู่บอกครับว่าเลขจะออกตัวนี้บอกเพิ่นห้องใส่ ห้องใส่ห้องใส่เขาเรียวไปไม่จะหน,นามนะจะเดียวไปทั้งไหี๋ไม่มีเห็นคนนั้นบอเห็นคนนะครับห้องมาใสซห้องมัดบอกแต่ว่ากับกวา่าได้บอกบอกเนาะว่าก้าแปลกกับห้แปลกขึ้นอย่างกับว่ได้บอกเอาอย่างไรก็ล่องเลยผิดจานหน้าเบิ้งนะครับเนาะบ้านนี้ชุด,ท,ดท่ายี่ครับท่านอาจารย์เลขชุดนี้นี่ฟันตัวไหนครับฟันศูนหาฟันศูนห้าศูนหาเชื่อชื่อ โอ้ยผมสีวง0ูนหาด้วยครับบังศูนหาซื่อๆนะเบอร์อยากให้เพิ่นเสียเงินหลายซื้อรถศูนหาฟันศูนห้ามักน้ำบอล่ะม่นมีโชคมักน้ำบอลน้ำพีมักบ่น้ำอยู่ดี่ครับหาศูนหาเขามาศนกันเดียวกันนะบังเทื่ออาจจะมาสามตัวก็ได้ แมนบ่ครับจ้าขันมากกัมาน้ากันขันบ่มากขัมากแค่สองตัวถ้าบ่มาน้ากันกะอาจสิมากแค่สองแค่สองตัวคือศูนหานั่นแหละแมนขันมากกับหอบกันมากเลยนะศูนหาเก้าเนี่ยแน่นหอบกันมาเลยหอบกันมาเลยแต่ว่าก็เป็นเลขที่ออกเนีก็ห้าเก้าแต่วีมันเคยออกหลายรอบอยู่ที่ขับหาเก่าแมนครับปีนี้ังบ่เเห็นนี่ต้น ต้นเลมีตต์ออกหาดิต้นปีมันออกหาเน่งเก่าแทนครับมันออกปีไก่ครับผมออกปีที่แล้วแต่ปีนี้ยังม่เห็นไหครับปีนี้ยังม่ออกครับนี่เราเชียร์เงนนี้เลยมั้งมันเชียร์เงนนี่มั้ครับเอ้าตัวฟันคือศูนย์หาจ้าขับในส่วนของเหล็กนังเนาะแล้วคราวนี้สุดท้ายจริงๆครับผมอาจารย์ชุดแปดอรหันทิบบาทโอ้แปดอรหันท์ผมยังมาได้น้ำมูกด้วครับแปดอรหันท์นี่ครับเอาเลยปะเอาเลยปะ ใช่พวอเอาลงตัวครับมันหกนาที่เราไหมเอาเล่นเนาะครับผมเอาไปเขียนลงเลยเนาะครับผมมีดเลยเนาะแปดอรหันนี่เนาะแปดอรหันกับนี่ละเดี๋ยวเขาเขียนเอาจังไปไปลงเอาทีไรบอกเนาะเขียครับผมเอาไปลงเอาดีกว่าเนาะครับเอาเดี๋ยวผมเขียนลงให้เพื่อนบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนจังน้อยก่อนกันเลครับผมาระจันแป๊ดนึงครับเอาบ้านนี้ชุดแปดอรหันกับเขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีทั้งหมด ตัวแปดตัวนะครับมีหลักสามเนาะครับอาจารย์เนาะหลักสามมีสามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดสามเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเก้าและศูนย์สามนะครับครบแปดชุดแปดอรหันต์เอาลองบางชิมาแปดอรหันต์หรือสิมาเหล็กหนั่งหรือสิมาทั้งสองส่วนกันดเแน่ี้มาแน่นีครับแม่ฮันมาแตกงงามยครับ แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่ยังบอทันเล็เคยมาทั้งสองส่วน้วครับเนาะสี่บ่อมาเล็นางกับมาเล็กแปดอรหันบ่อมาเล็กแปดอรหันกับสีมาเล็กนางมีหงวดมหันละพากับมีหงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละเธอกับเปลี่ยนกันยุ่งสลับกันยุ่งครับสลับกันที่จริงที่สลับกันเนี่ยเพราะว่าถ้าตัวไหนอยู่ในชุดแปดอรหันไปตรงกับเลขกนางหรือเลขฝัน พระจางกระสีตัดลงตัดออก,ออกนะครับเกิดเลยสลับกันมาแบบนี้นะครับเนาะบานนี้ชุดแปดอรหันนี่อาจารย์มีตัวฟันไหนบอครับตัวเน้น,หนให้บอชุดสามจ้ะชุดแปดอรหันเน้นไปที่ศูนย์สามจ้ะโอ้โหเรีงว่าอาจารย์มักเลขศูนย์นี่เลขศูนย์ห้าจังใดศูนย์ห้าจังไดศูนย์กับห้า วิ่งบ้าวิ่งบ้าวิ่งน้ำบ้าวิ่งยังครับวิ่งศูนย์วิ่งศูนย์ศูนย์แต่เดียวรอดวิ่งศูนย์ตัวเดียวเลยเห็นไหมครับอืถ้าวิ่งนี่คือวิ่งศูนย์เนาะศูนย์ตัวเดียวครับผมบนอย่างเดียวศูนย์ตัวเดียวครับบนอย่างเดียวศูนย์ตัวเดียวอ้านี่ก็ครบแล้วในแบาบนี้ครับผมอาจารย์ พอสำนีนั่นเนาะเป็นจังบ่ะนั่นเนาะครับจะเป็นแนวทางแล้วครับอาจารย์เนาะเป็นแนวทางนะครับแต่ว่าส่วนบางแก,ก็มักซูนหาที่ที่มักอีดีของอาจารย์ก็คือซูนหาตัวที่เป <หา S 1> ็นเป็นมาบอกลาสุดเมื่อคืนนี้บ,บอกว่าซูนหาเน่โอ้ก็บอกครับนี่ยบอกคับบอกแง่เลยโอ้ยห้องจอกันหาลอยเด้อวะเน่ยโอ้เพิ่นบอกหาล้อยบอกหาลอยที่สิเนี่ยหาล้อยเเมื่อคืนก็จะว่าหาลอยเด้อวะท่านเงินเมื่อคืนก็หาล้อยหาล้อยหาล้อยแ่บนี้ ห้าร้อยห้าร้อยห้าร 00, oui, ้อยสามรอบเลยเมนอคนี้ได้กับซูนหานี่ได้หาเลยโอ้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 อ้อชัดเจนแล้วบาทเหรีขคก็ยังบอกโดยน่0-0ซูนๆนะซูนๆคือซิบออกห่อครับคือสิออกซูนหาหลายกลัวูนห่าซูนคือกว่าครับจ้าเก้านยห้าหลดบ้างเอบเ่นให้กันให้เพื่อนเตน วิ่นเอาเนาะเห็นเพื่อนไปซับกันเอาหปองประตูเอาเนาะเ้องประตูเอาเพื่อมาสามตัวหรือว่าก็เขากันโตดเอาใช่ไหครับกับพิจารณาเบิ่งเอาอะไรเนาะครับเออเบิ่งเอาใครจะไปอันนั้นหลายเขาก็เบิ่งเอาพิจารณาน่นน่นเสียงเบื้องมือแรงตัวเนาะครับเออรุ่งในเพิ่นเบิ่งในด้านมือแร่งนะครับผมเห็เพิ่นไปเสียงเบื้องนะครับเดี๋ยวเขาไปฮอดบ้านอีกสิเฟ้ารุ่งเลยครับรุ่งในเอฟซีเพิ่นเบิ่งน้ำเนี้ย มันเป็นโรคมือนนี่พคนบัท่านเป็นบัได้ฝันนี่ให้ลงยเนมือแรงเชื่บเอาครับผมเดี๋ยวกระสันกับศิลรบปวนพระอาจารย์ซัมมี่แล้วมันค้ำแล้วพระอาจารย์สิดเด็ดไปพักผ่อนครับถูกต้อขอบคุณพระอาจารย์อะไรครับที่ได้รวมบุญมาเนาะในครั้งนี้เนาะเอฟซีก็ได้เนาะสาธุสาธุ